บ้านสวย กลางนาเลย ชาวนานี่รวยสุดนะ ครับวันนี้เรามาที่ แม่น้ำซาบะ นะครับปากแม่น้ำ นะครับ ตรงนี้จะมี ขับรถผ่านบ้านชาวนามา บ้านชาวนาขี่แต่ออดี้ BMW เป็นทั้งนั้นเลย เดี๋ยว ไหน ตัวสีแดงไปไหนแล้ว แต่ตัวสีแดงไปไหนแล้วเท่ ไหน อยากรู้จริงๆแกอยู่มาได้ยังไงเต็มสระขนาดนี้ เป็ดก็มี ตัวสีแดงไปไหนแล้ว เจ๊ไหนตัวสีแดงอ่ะอ๋อนู่นไง โอ้ ตัวสีแดงก็มี ตรงนี้มีชายหาดเล่นน้ำได้นะชายหาดยาวประมาณสัก100 เมตรได้ สะอาดอยู่นะตรงนี้ เล่นน้ำได้เลย แล้วก็มีสนามบอลนะข้างบนเป็นสนามบอล โอเคเลยอ่ะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวลองเบี่ยงเบ็ดดูอย่างดู นะครับวันนี้เรามาหาปลา นะครับมาตกปลากันนะครับวันนี้มีแหมาด้วยแล้วก็ เบ็ดมาด้วยแหละนะครับวันนี้ต้องเอาปลา ทะเลให้ได้ เพราะว่า ทั้งเบ็ดทั้งเหยื่อทั้งของอ c เซสซอรี่อะไรหมดเป็นหลายหมื่นเยนแล้วนะครับ วันนี้ยังไม่ได้กินปลาทะเลเลยตกไม่ได้เลย นะครับกินแต่ปลาน้ำจืด เมื่อกี้นี่เจอ ไอ้ปลาเหมือนปลานิลน่ะปลากระพงขาวนะคิดว่านะ น่าจะมีอยู่เยอะอยู่นะครับวันนี้เดี๋ยวเอาให้ได้นะครับเดี๋ยว ติดตามกันนะครับ ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นเป็นประภาคารนะก็มีคนญี่ปุ่นตกอยู่เยอะเหมือนกัน เมื่อกี้เราก็มาเจอคนญี่ปุ่นตกอยู่นะ คิดว่าตรงนี้น่าจะเหมาะอยู่โอเค ครับเดี๋ยวเจอกัน เห็นตัวปลานะครับวันนี้เอาแหมาด้วยละ แต่แหมันลงช้ามาก ทำไม่ได้เลย น้ำใสนะ น้ำใสเห็นตัวปลาเลย เดี๋ยว หาวิธีก่อน เดี๋ยวไปเอาแหเอาเหวี่ยงตรงนี้ดีกว่า ดอกไม้อะไร สีแดงขึ้นในน้ำ เป็นสาหร่ายนี่เอง สาหร่ายทะเล ดำๆผมก็นึกว่าต้นอะไร โอเค สาหร่ายทะเลน่าจะมีปลาอยู่เดี๋ยวมาคว้างไว้ตรงนี้ แป๊บนึง มันน่าจะมีปลาซ่อนอยู่เนี่ย กี้นี้ผมเห็นตัวแล้วล่ะ ลองดู กี้นี้พ่อลูกญี่ปุ่นก็มาดูแล้ว อยากจะตกเหมือนกันแหละ แต่เขาไม่กินนะปลา ชายหาดแบบนี้คนญี่ปุ่นไม่กิน <laughs> คนไทยกินหมด เจอปลากระพงขาวด้วยล่ะ โอเค เคยเห็นมันอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะ เนี่ยตัวเนี้ย กินได้หรือเปล่าเนี่ย น่ากลัวว่ะ เฮ้ยมันคนละอย่างกันเนาะ ชุดนี้คนละอย่างกัน
เดียวกันนะพี่ตัวเล็ก มีการพ้นเป็นดี มีการพวกบ้านที่กันอยู่โผล่
เอาถุงมาอีกถุง
ว่ายังหรอกพวกบ้านถูกก็มันแตกเอาเองเนาะ บ้านมาถึงตัวนี้ร้านแตกเอาเอง
แม่น โอกาบ้านเขาหามัน
จันนุ่งยางวิวจักรยานหน่อยก่อนนะ
เออกลับไปก่อนแล้วนี่
กลับตัวพอแล้ว
กลับเลยรอบเดียว
ไม่ต้องมาแข็งยืนแข็ง
อ๋อพี่มันบันทึกไว้เนี่ย
ฮะ กดไหมดูสิ
โอ้ยบันทึกอยู่ครับบันทึกอยู่
ฮะ ดูตัวแดง
แรกตัว
จังก็ ลากแหลากแหงให้ลำ
เดี๋ยวล้างแหบเลย
ตัวเท่เลยครับ พี่กดเอาใช่ไหมครับ
ปิดเลยปิดกด
ไม่แบ่งเอาไปด้วย
บอกว่าไปเลย เดี๋ยวที่ไอ้ตัวใหญ่ไอ้ปลานี้ยังอยู่ที่ปลาห้องอีกตัวนึงเลย
นี่ดูตัวใหญ่ นอนโอ้ย
ไม่เจอเลยทำก็เป็นเตะ ไข่แค่ทอง ตัวนั้นแหละตัวอยู่ในทะเลน่ะปลาทะเลเนี่ยปลา
ที่เราพาเป็นพยานในปลาทะเลเนี่ย
เอาไปครัวใส่ตู้เย็นไว้
นี่กินได้ทั้งกินไว้
แบ่งกัน
ครับตัวแรก ครับปลา กระบอกยักษ์ ครับนี่เพชรฆาตสามารถคือเก่านะครับ โอ้โหกระบอกยักษ์ใครก็เห็นกระบอกขนาดนี้มั้งครับ วันนี้นะครับแซ่บๆเลย เนื้อปลานี้ปลาในตัวนึงเลยนะครับ ทอดมัน นะครับ ดูที่ว่าอร่อยไหมนะครับอันนี้ทำครั้งที่สองแล้วนะ ครั้งแรกก็ถือว่า กินได้ นะครับอร่อยอยู่โอเคครับประมาณนี้ จะเจอ